คลิปนี้ก็ test เครื่องให้ดูนะครับสำหรับ Xiaomi 10T นะ มือถือที่สร้างชื่อให้แบรนด์ Xiaomi ในตำนานนั่นเองนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยสเปคเบื้องต้นนะครับ ก็ได้แรม 8 นะครับ ROM 128 นะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ IPS LCD คุณภาพสูงนะครับ refresh rate เนี่ยถึง 144 Hz เลยนะ ถ่ายฟีดเนี่ยลื่นๆแน่นอน แล้วก็มาพร้อม Snapdragon นะครับ 865 นะ ซึ่งถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ เล่นเกมกราฟิกสูงๆเนี่ยเอาอยู่เลยนะ ข้อพิจารณาดีของเครื่องนี้ก็คือนะครับ ตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยตันที่ Android 12 นะครับ แต่ก็ยังใช้ได้ทุกแอปทุกธนาคารอยู่นะ test กล้องให้ดูแล้วกันนะครับ กล้องหลังปกตินะครับ ultra wide 13 ล้านพิกเซลก็ปกติ แล้วก็กล้องหน้าเองก็ปกติเช่นเดียวกันนะครับ เห็นหน้าผู้ขายชัดเจนนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ส่งของนะครับทีนี้เราไปฟังลำโพงกันดีกว่าครับ ตัวนี้ลำโพงค่อนข้างดีเลยนะครับ มีเบสด้วยนะเพื่อนๆคือทำลำโพงมาดีมากนะสำหรับ Xiaomi 10T นะครับ นี่นะครับ ก็สบายๆสำหรับการเล่นโซเชียลนะ ถ่ายฟีดนี้ลื่นๆ ติดนิ้วดีแน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ย ROV Free Fire PUBG เกมสามัญประจำบ้านเอาอยู่แน่นอน แล้วก็เกมที่รองรับ 120 Hz หรือว่า 120 frame rate เนี่ยเล่นได้แบบลื่นๆ smooth เนียนตามากๆ เพราะว่าจอตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ 144 Hz เลย สายเล่นเกมเนี่ยฟินแน่นอน แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ ในส่วนของตัวเครื่องนี่ก็มีร่องรอยเล็กน้อยรอบข้างนะครับ ตามการใช้งานเนาะนี่นะครับ ก็ประมาณนี้ลองดูเอาเองเลยแล้วกันนะครับ ว่าถูกใจหรือเปล่านี่ครับส่วนฝาหลังนี้ก็ยังเงางามอยู่นะ ถือว่าเงาใช้ได้เลยนะครับ ฝาหลังนี้รอยน้อยนะครับ มีรอยตรงที่ว่ามันโดนเคสกัดก็เท่านั้นนะครับ ส่วนหน้าจอนี้ก็ใสๆนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้ว
ใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ เพียง 3,500 บาทเท่านั้น รวมส่ง อย่าลืมนะครับ ชอบมือ 2 ราคาดี มีรีวิวคนขายติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ